ดูเจ้าของบ้านเขากำลังทำความสะอาดเนื้อตัวค่ะ รักสวยรักงาม บอกให้เขานอนที่สูงๆ เมื่อกี้นี้ <laughs> เขาอยู่ข้างๆโต๊ะทานข้าว แม่ชีเผลอไปเหยียบเขาเข้า เพราะสีเขากลมกลืนกับบ้านน่ะ ดูสิคะ ทุกอย่างเป็นสีเทากลมกลืนกันไปหมด แม้แต่พัดลมก็ยังรู้เห็นเป็นใจ ค่ะ ตู้เย็นพัดลม ชั้นวางของ โซฟา แม้แต่ผ้าคลุมโซฟา รู้เห็นเป็นใจกับหนูหมดเลยนะลูกนะ แล้วอย่างนี้จะไม่ให้เรียกว่าเป็นเจ้าของบ้านได้ยังไง ใช่ไหมคะ อยู่อย่างเงี้ยปลอดภัยแล้วลูก จะไม่มีใครทำร้ายหนูเป็นอันขาด ยกเว้นแม่ <laughs> ซึ่งเผลอ ปกติแม่จะไม่ทำให้หนูเจ็บปวดเลย แต่ความกลมกลืนของบ้านทำให้แม่เผลอเหยียบหนูไปโดยไม่รู้ตัว หนูต้องอยู่สูงๆอะถูกแล้วลูก แต่งเนื้อแต่งตัวใหญ่ รักสวยรักงามจังเลย แต่งเนื้อแต่งตัวหน้าลูกคุณตา ดูสิคะทุกอย่างเป็นสีเทาหมดเลย และจะไม่เรียกว่าบ้านของเขาได้ยังไง